ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับวันนี้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับวันนี้วันที่1 มกราคมปี 2565 ครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับวันนี้ครับ เที่ยวแรกแหกหมานวันนี้ครับ วันที่1 มกราคมปี 2565 ป.เจริญการช่างครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ป.เจริญการช่างของเสี่ยจอมบ้านสะแบงตำบลดินดำ อำเภอจังหารจังหวัดเลยครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าว เที่ยวแรกแหกหมานครับวันนี้ครับรถใหม่เอี่ยมเลยป.เจริญการช่าง ของเสี่ยจอมครับวันนี้ครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับผม ครับไปติดตามชมต่อครับ ครับเมื่อกี้ผมขอแก้ไขใหม่นะครับตอนนี้ไอ้ข้าวไอ้นาปีนี่แหละครับ น้ำมันท่วมครับนี่แหละครับ รถไอ้เกี่ยวข้าวมันลงไม่ได้ครับน้ำมันยังไง น้ำมันเยอะอยู่ครับ ตอนนี้ไอ้ น้ำมันก็ได้ลดลงทีเนี้ยดู นี่ครับดูแปลงข้าวเลยครับ มันนอนจมน้ำอยู่ครับเนี่ยครับ ก็เลยต้องมาเกี่ยวตอนนี้ครับ ครับฝั่งนี้กำลังสูบน้ำเข้าทำนาปังครับ ปี 2565 ครับฝั่งขวามือครับ มาครับมาชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับป.เจริญการช่างครับ อยู่บ้านสะแบงตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ของเสี่ยจอมครับวันนี้ครับ เกี่ยวแรกแหกหมานปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่65ครับวันนี้ครับเกี่ยวข้าวนาปีครับ วันนี้ครับ เกี่ยวข้าวนาปี น้ำมันพึ่งลดครับ ข้าวก็เลยจมน้ำครับตอนนี้ครับ ไม่เยี่ยมอ่องเลยครับนี่ครับ ไปชมเรื่อยๆครับ ครับอย่าลืมนะครับใครจะไปติดต่อครับหมวดวิทย์ ตัวสูงสูงหน้ายาวหน้าแหลมๆหน่อยครับตัดผมเจียนๆหน่อยครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ ก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับวันนี้ครับ วันนี้รถใหม่เอี่ยมเลยครับปีใหม่ครับ รถใหม่ปีใหม่2565ครับวันนี้ครับ เรื่อย ป.เจริญการช่าง2020ครับนิว2020ครับ เจ้าของเรา เจ้าครับผมเจ้า ครับอันที่เกี่ยวนี่คือข้าวเจ้านะครับผม ตอนนี้มันงอกมันจะออกต้นใหม่ออกมาแล้วครับเนี่ย น้ำพึ่งลดครับก็เลยเพิ่งได้เกี่ยวข้าวครับ พอดีแหละครับวันที่1ปีใหม่65ครับรถใหม่ เกี่ยวข้าวใหม่ <laughs> เกี่ยวข้าวปีใหม่พร้อมเลยครับรถใหม่ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยเด้อครับ ก้อนคำหำน้อยวันแมดครับ วันนี้เปิดศักราชใหม่ครับปี 2565 ด้วยครับวันนี้ครับ วันที่ 1 มกราคม 65 ครับป.เจริญการช่าง 2020 ครับ ของเสี่ยจอมอยู่บ้านสะแบงตำบลดินดำอำเภอ จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ครับ โอกาสต่อไปก็คงจะเห็นกันเรื่อยๆครับนาปังนาปีครับ นะครับหลังจากเสร็จแปลงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องไปดูการเอาข้าวขึ้นรถครับ ไปเลยครับผม เดี๋ยวมาชมรถใหม่ด้วยครับใหม่เยี่ยมอ่องเลยครับป.เจริญการช่าง2020ครับ ของเสี่ยจอมบ้านใน สแบงครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้ปีใหม่ 2565 ผมก็มามีอะไรให้พี่น้องเด้อครับ ผมก็มีแต่รถเกี่ยวข้าวนี่แหละครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้พี่น้อง ชาวไทยชาวโลกปลอดภัยจากโควิดทุกคนเด้อครับ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขตลอดปี 2022 ครับ ขอให้มีความสุขความสุขครับ สวัสดีครับผม
เอาเลยไอ้เอาหน่อยที่เราบัตรแล้วมั้ง คุยว่าไงกัน ปัดกันเลยเนาะ ปัดกันเลยบ่ ข้าวไปเลย